สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ข้างนอกอากาศ 11 องศานะคะ ข้างในบ้านก็ 18 องศาเนาะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้ป้าโมนาจะพาทุกคนออกไปดูข้างนอกจ้า แต่ลมแรงนะคะ ลมแรงอากาศยังเย็นป้าโมนาใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้ออุ่นนิดนึงนะคะ ไปข้างนอกกันนะคะ สักครู่จ้า สวัสดีค่ะ โอ้นุ่นป้าโมนาจะอวดดอกนู้น หอมเหมือนดอกมะลินะคะ หอมเหมือนดอกมะลิเลย วันนี้กุหลาบนี้ปีนี้สงสัยจะได้แค่ดอกเดียวนะคะ กุหลาบสีม่วงนะคะ คงได้ดอกเดียวเนาะนะคะ แต่เรามีกิ่งใหม่ขึ้นมาแค่นี้เราก็ดีใจนะคะ เนี่ยมีกิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ กิ่งเก่ามันใหญ่แล้วมันสูงเร็วนะคะ เนี่ยเหมือนดอกมะลิทุกคน ป้าโมนาจะพาชมนะคะ เหมือนดอกมะลิเมื่อวานก่อนยังไม่ค่อยเยอะเท่านี้เลย วันนี้เต็มเลยทุกคนดูสิ เต็มเลยค่ะ โอ้ย หอมมาก หอม ชื่นใจ หอมเหมือนดอกมะลิ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบพวงนะคะ เยอะเนาะออก แล้วดอกรักเล่ก็เริ่มออกแล้วนะคะเนี่ย ดอกรักเล่เริ่มออกแล้ว ต้นนี้นะคะ ป้าโมนาไม่ได้ถือกรรไกรมา ต้องตัดออกนะคะ อย่างนี้ต้องตัดออกนะคะ เขาบอกให้เด็ดได้เลย เด็ดได้เลยนะคะ แต่เขาก็จะขึ้นใหม่ วันนั้นที่ป้าโมนาไปซื้อดอกกุหลาบ เขาบอกว่าให้เด็ดได้เลย เดี๋ยวเขาขึ้นใหม่ อันไหนเด็ดไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ อันนี้ขึ้นใหม่เนาะ นี่รักเล่หน้าบ้านเริ่มออกแล้วนะคะ ออกแล้วออกแล้ว รักเล่หน้าบ้านเริ่มออก ต้นนี้จะหอมเหมือนหมากฝรั่งนะคะ แต่แท้จริงอ่ะเขายังขึ้นไม่เยอะนะ แท้จริงเขาจะขึ้นขาวเต็มต้นนะคะ แต่เขายังขึ้นไม่เยอะ ยังออกไม่เยอะ แต่หอมนะคะ หอม หอมเหมือนหมากฝรั่ง เนี่ยแค่ยืนใกล้ๆอ่ะไม่ได้ดม ไม่ได้ดมเขาเรียกว่าไม่ได้ไปดมกันถึงดอกเลยนะคะ ได้กลิ่นโอ้อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็สีม่วงแปลกๆสวยดีเนาะพอมองอย่างนี้คือมันสวยดีนะคะ นี่หน้าบ้านป้าโมนาก็เอาดอกไม้มาวางแล้วนะคะ ดอกไม้กระถางดอกไม้ วางสองกระถางนะคะ ฝนสิมอีกแล้วพี่น้อง เอ้ยจะพาเดินดูข้างนอกสักหน่อยฝนสิมอีกแล้วพี่น้อง ไป ไม่มีอะไรอวดให้ชมดอกจ้านอกจากดอกไม้ใบหญ้าเนาะความชุ่มฉ่ำของบรรยากาศนะคะ ป้าโมนาก็จะพาชมความชุ่มฉ่ำของบรรยากาศ พาเดินเลาะ เดินเลาะ ดอกไม้ใบหญ้านะคะ ต้นผีเสื้อก็คือต้น summer fruit นะคะ อันนี้ก็คือต้น summer fruit เวลาเขาออกดอก เวลาเขาออกดอก ออกดอกออกอะไรเงี้ย ผีเสื้อจะมาเกาะเกาะจริงๆอ่ะ เกาะจนแปลกนะคะ อย่างนี้ไม่มีนะ แต่พอเวลาออกดอกออกอะไรโอ้โห ผีเสื้อเต็มเลยพี่น้อง ผีเสื้อผีเสื้อมาเพียบเลย นะคะ summer fruit อันนี้เอามาปลูกใหม่ เอามาปลูกใหม่ ยังไม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ดอกพระอาทิตย์ของเราขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะคะ ดอกออกดอกแล้ว มุมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ พ่อปู่ให้มานะคะ ปลูกปีนี้ก็ขึ้น แต่ต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ ต้นเขาเล็ก ได้มาเก้าหน่อ แต่ขึ้นมาแค่ สองสี่ห้าห้าหน่อ อีกสี่หน่อไม่ขึ้นนะคะ หวังว่าปีหน้าเขาจะขึ้นนะจ๊ะ ส่วนบลูเบอรี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือบลูเบอรี่นะ มองเห็นชัดไหม นะคะ อันนี้บลูเบอรี่ เห็นลูกอยู่เด้อพี่น้องนี่บลูเบอรี่ เห็นไหมคะบลูเบอรี่ เริ่มเห็นลูกแล้วนะคะ เริ่มเห็นลูกแล้ว หวังว่าจะได้กินนะจ๊ะ ฉันคงได้กินนะ <laughs> คุณนกคงไม่กินหมดนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งที่ถ่ายแล้วสวยนะคะ ป้าโมนาก็จะถ่ายให้ดู เห็นไหมคะ ดอกไม้เริ่มแล้วนะคะ ดอกรักเล่ตลาดนี่งาขึ้นออกดอกก่อนเพื่อนเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมุมบ้านนะคะ มุมบ้านนะคะ ส่วน เชอรี่นะคะเชอรี่เชอรี่ก็คง เดี๋ยวป้าโมนานับลูกได้ไหม <laughs> จากตรงนี้สามลูก สามลูกนะคะ กิ่งนู้นมีไหมหนึ่งลูกนะคะ กิ่งนู้นมีหนึ่งลูกสามลูกสี่ลูกแล้วนะ สี่ลูกแล้วนะ เสียงดังขออภัยนะคะสี่ลูก ตรงนี้มีอีก สี่ลูกเก้าลูก11ลูก11ลูก11ลูก 15 17 นะคะ ต้นนี้มี 17 ลูก 17 ลูกหวังว่าเราจะได้กินนะคะ ส่วนดอกไม้ก็จะมีต้นนี้ที่แปลกกว่าเพื่อน คือใบคนละสีนะคะ อันอื่นจะเป็นใบสีเขียวนะคะ แต่รูปลักษณะใบไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม รูปลักษณะใบไม่เหมือนกันนะคะ เนาะ ส่วนของตลาดก็คือตลาดแหละ <laughs> มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ นี่ ดอก รักเล่ตลาดจ้า รักเล่ตลาดสวยๆนะจ๊ะ รักเล่ตลาดสวยๆ อ๋อ ป้าโมนาจะให้ดูว่า ความสูงเขาเท่าไหร่ เรามาดูความสูงของดอกไม้กันนะคะ ว่าเขาสูงเท่าไหร่ บางคนเขาถามว่า ที่บอกว่าไม่สูงไม่สูงอ่ะ มันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวป้าโมนา นี่ วัดจากดินจนถึงดอกนะคะ 60 นะคะ 60 เซนติเมตรเนาะ อยู่ตรงนี้นะคะ 60 เซนติเมตรนะคะ ถึงดอกนะคะ 60 เซนติเมตรโดยประมาณนะคะ ก็อยู่แค่ประมาณหัวเข่าทุกคน ตอนนี้อยู่แค่ประมาณหัวเข่านะคะ 60 เซนติเมตรจ้ะ ออกดอกแล้ว อันนี้คือนะคะ ออกดอกแล้ว 60 เซนติเมตรจ้า ไปต่อเลยจ้า อันนี้ก็จะอยู่หัวเข่าก็ประมาณ 60-70 เซนติเมตรนะคะ ส่วนอันนี้เรามาปลูกใหม่ เรามาปลูกใหม่เลย ส่วนสูงประมาณ 20 นะ 18 19 นะคะเซนติเมตรนะ 18 19 เซนติเมตร นี่ เมื่อวันก่อน ลุงเขาบอกว่าต้นหัวใจอ่ะคือดอกเข้าไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกโมนาว่าจะยังไม่ตัด ลุงเขาบอกว่ามันไปละต้นแอปเปิล ตอนนั้นแอปเปิลเรามีดอก พอกิ่งไม้ไปละมากๆ ดอกหล่น เราก็เลยจะไม่ได้เห็นดอกปีนี้ไม่เห็นลูกปีนี้แอปเปิลนะคะ แต่ต้นนี้สูงมากเลยนะคะ สูงเยอะมาก ต้นนี้สูงนะคะ แต่เขายังไม่ออกดอก แต่พอเวลาออกทีทุกคนเอ้ย เพียบเลยนะคะ เวลาออกทีเพียบนะคะ ต้นนี้สูงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิ กล้องป้าโมนาจะตั้งได้ไหมนะคะ ต้นนี้สูงประมาณเท่าไหร่ อันนี้ 100 นะคะ กล้องมันหนัก ประมาณ 110 เซนนะคะ เนาะ พวกนี้ก็ประมาณ 80 ไหมนะคะ 70 80 นะคะ 70-80 เซนนะคะ นี่ ดอกทานตะวันชนิดนี้ป้าโมนาเห็นเขาล้มนะคะ ป้าโมนาก็เลยเอาตะแกรงเนี่ย ตะแกรงเนี่ย ตะแกรงเนี่ย มาดันเขาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เขา หนึ่ง พอเขาล้มลงมา เขาสูงใช่ไหมคะ เขาสูงใช่ไหมคะ พอเขาล้มลงมาข้างล่างอะ เวลารถตัดหญ้าของลุงวิ่งผ่านอะ เขาก็จะตัดดอกไม้ป้าโมนานะคะ ป้าโมนาก็เลย เคลียร์ซะ เคลียร์ซะ เอาเขาขึ้นข้างบนซะ ดูกิ่งนี้มันห้อยมากเลยนะคะ ลูกพรุนนะจ๊ะทุกคน อันนี้ลูกพรุนเนาะ ห้อยมากเลยค่ะ ห้อยมากเลย ลูกพรุนดกมาก ดกมาก แต่พอถึงเวลาจริงๆ ถ้าเขาสุกอ่ะ บางทีพวกแมลงวงแมลงวันทองเขาก็จะมาเจาะ เราก็เลือกกินแต่ลูกที่เขาไม่เจาะอะเนาะ สตรอเบอรี่จ้ะทุกคน สตรอเบอรี่จ้า สตรอเบอรี่นะจ๊ะ สตรอเบอรี่นะจ๊ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จ้า ส่วนอันนี้ผักสลัดนะคะ ทุกคนก็เห็นแล้วแหละ นี่นี่นี่ป้าโมนาปลูกใหม่นะคะ อันนี้จะหอมเหมือนใบตะไคร้เนี่ย อันนี้หอมเหมือนใบตะไคร้เรา หอมมาก หอมเหมือนใบตะไคร้มาก อันนี้จะเป็นใบกะเพรา กะเพราฝรั่ง หอมมาก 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 อันนี้ป้าโมนาเด็ดยอดไปกินแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขางอกใหม่ อันนี้สองต้นนะ ป้าโมนาเด็ดแล้ว ป้าโมนาเด็ดริมทาง เห็นไหมคะ ผักสลัดสวยไหม ผักสลัดสวยไหม ผักสลัดนะคะ แล้วป้าโมนาจะให้ดูว่า ทุกคนดูนะคะ แถวนี้คือเขาอยู่ข้างนอกนะ อันเนี้ยต้นที่มีใบหนาๆเนี่ย คือเขาอยู่ข้างนอก คืออยู่ข้างนอกเราไม่ได้คุม แต่ไอ้ที่คุมน่ะ เดี๋ยวป้าโมนาจะเปิดให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าเราดูจากข้างนอก มันปิ๊บมาก มันแปลกมากนะคะ เพียงแต่คุมกับไม่คุมนะ เดี๋ยวป้าโมนาจะเปิดให้ดูนะคะ ทุกคนดูสิ ใบมันงามมากนะคะ ใบมันงามมากแล้วมันโตใหญ่มาก อันนี้ยังไม่ค่อยถนัดใช่ไหมคะ แต่เราจะดูจากใบข้างนอกอะ่ะ เราจะเห็นใบเขียวๆเนี่ย คือเขาสูงนะคะ คือสูงเท่าหลักที่โค้ง ไอ้ต้นที่โดนลมข้างนอกอะ่ะเขาจะไม่ค่อยสูงนะคะ แต่อันนี้ไม่ค่อยมีผลนะคะ ไอ้ผักแคลเนี่ยไม่ค่อยมีผล ผักแคลปลูกข้างนอกนะโอเค อันนี้เป็นบรอกโคลีสีขาวนะคะบรอกโคลีสีขาว ที่นี่เขาจะเรียก วินโรยโควินบรอมโคนหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละนะคะ แต่ถ้าเป็นโมนาโมนาก็จะเรียกบรอกโคลีสีขาวไปเลยนะคะ เนาะทุกคนดูอันนี้สตรอเบอรี่ไหมอุ้ยเริ่มแดงๆแล้วตัวเนี่ยเริ่มแดงๆแล้วตัวเนี่ยป้าโมนาจะได้กินสักลูกไหมอะ <laughs> วันนี้ พอมันใกล้จะสุกเราก็จะคอยเดินเดินวนมาหาเก็บกินนะคะ ก่อนที่เราไปทำงาน นกจะได้ไม่กินของเรา เราต้องกินก่อนนก แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ทันนกสักทีหรอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมันฝรั่งนะคะ ทุกคน ต้นมันฝรั่ง